สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรเทวีทุกคนเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่หกนะคะ วันที่หกเมษายน วันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้วันที่หกวันพฤหัสบดีพศสองพัน วันเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ พพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าหกหกนั่นแหละ ค่ะ ขอบใจมากค่ะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่อุตส่าห์คอมเมนต์มาบอกแม่สาวดำว่า ของอาจารย์พลกทมเข้าเข้านั่นแหละแม่สาวดำก็ว่า ผ่านผ่านตาว่าของของอาจารย์พลกทมก็เข้า แต่หาไม่เจอหาใบนั้นน่ะ โอ้ย น่าจะรวมไปทิ้ง นะแล้วก็มันมีสูตรของแม่สาวดำมีอยู่สูตรหนึ่งสูตรหกตัวนะคะก็เข้าแต่แม่สาวดำหาไม่เจอเลยค่ะ ก็คงจะเก็บรวมกันไปทิ้งกับไอ้ที่ไอ้ที่สงสัยแม่สาวดำเอาไปวางรวมกับอันเก่าเอาไปวางรวมกับงวดโน้นนะคะงวด เอาไปวางรวมกับงวดไอ้ ไอ้นู่นนะคะ งวดเดือนกุมไอ้มีนานะ นะคะ เอาไปวางรวมกันไว้ทีนี้พอเยอะๆก็เลยเอาไปทิ้งนั่น แสดงว่าแสดงว่าเอาไปวางไว้ข้างบนเขานั่นแหละแล้วเอาไปเอาไปทิ้งซะแล้ว <laughs> ก็เลยก็เลยไม่มีหลักฐานที่จะให้ดูไอ้งวดไอ้ไอ้เลขหกตัวนะคะเข้าเพราะแม่สาวดำจำได้ว่าแม่สาวดำจะยืนพื้นตรงที่ว่าหกศูนย์เจ็ดแล้วก็หกกับเก้าตัวเดียวกันน่ะ ก็จะมีหกศูนย์เจ็ดแล้วเก้าแล้วก็มีตัวอื่นอีกสองตัวน่ะมันมีตัว มันมีเลข มันมีเลข มันมันมีเลขสาม น่าจะเป็นเลขสามกับเลข ห้านี่แหละ นั่นแหละก็เข้าแล้วก็ของอาจารย์พลก็คับคล้ายกับข้าวของอาจารย์พลเข้าแต่หาไม่เจอพอดีแม่สาวดำพูดไปพอดี เอฟ ซี ก็บอกแล้วว่าเข้าจริงๆเข้าศูนย์เจ็ดตรงๆนะคะ ค่ะแล้วงวดนี้ของอาจารย์พลก็มาแล้วนะคะ แต่แม่สาวดำจะบอก อ่า เอฟ ซี ที่อยู่ช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ ก็ขอให้ถ้าถ้าจะติดตามแม่สาวดำนะคะก็ขอให้มาเข้ามาที่ช่อง เย็นจิตพอดีคอมโบหรือเข้ามาที่ช่องดำสาวดำพารวยนะคะ อ่าก็ เข้ามาติดตามช่องนี้นะคะ เข้ามาติดตามช่อง อ่าสาวดำพารวยนะคะ เพราะว่าช่องดำมหาเสน่ห์ channel นี่ บางคุณแม่จะจะไม่ทำต่อนะคะ เพราะว่าคุณแม่ว่าจะจะถือโทรศัพท์สามเครื่องเนี่ยมันมันไม่ได้ค่ะเพราะว่า แม่สาวดำต้องถ่ายทีละช่องช่องนี้ เรียกว่าลงลงช่องละชุดนี่ ก็สาม สามช่องนี่ก็ ไปค่อนค่อนวันแล้วนะคะ ก็เลยบอกเอองั้นก็ เราหยุดช่องหนึ่งไว้ นะคะคุณแม่ก็จะลงช่องสาวดำพารวยนะคะ กับเย็นจิตพรทวีคอมโบนะคะ อ่าก็เรียนให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขพ่อปู่ศรีสุโธค่ะท่านให้มานะคะสามศูนย์แปด ล่างเจ็ดสี่นะคะสาวดำจับให้สามศูนย์ สามแปด ศูนย์แปด เจ็ดสี่นะคะ อ่ามีเลขของพ่อปู่ศรีสุโธกับเลขพ่อปู่ต้นบกค่ะ ที่ตรงกันเดะเลยค่ะ เนี่ยค่ะตรงกันค่ะของพ่อปู่ศรีสุโธเป็นสามศูนย์แปดอันนี้เป็นแปดศูนย์สามแล้วก็สี่เจ็ดอันนั้นเป็นเจ็ดสี่ค่ะเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันเลยหน้าหวาดเสียวนะถ้าเลขปู่ย่ามาคล้ายกัน อ่าแล้วก็น่าจะนะคะน่าน่าน่าจะมีเฮน่ะนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าสาวดำไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมตัวเดียวกันเลย เลขพ่อปู่กับเลข ปู่ต้นบกนะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะอันนี้เป็นเลขของ อันนี้เป็นเลขของ อาจารย์อัมพรนะคะ อาจารย์อัมพรนะคะท่านให้มาที่หน่วยก็สามสี่ห้าเก้านะคะสิบก็สองสามเจ็ด สองตัวก็สามเก้าสามห้าสามสี่สองสามและระวังสามสามบ่ต้องระวังพี่น้องซื้อไปเลย อืมบ่ต้องระวังซื้อเลย บ่ต้องระวังยากเนาะเฮาสิระวังเฮ็ดหยังเนาะซื้อเลยตัว ลูกสาวลาก็นอนก่อนแม่แล้วพุ่น เฮ็ดตาเหลี่ยมม่องๆอยู่พุ่นน่ะ ยาย่าจ๋า พุ่นน่ะ นอนตาเหลี่ยมม่องๆเสืออยู่พุ่นน่ะลูกสาว พุ่นน่ะนอนเทิงผ้าห่มเสือแล้ว <laughs> หลับหรือยังลูก ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปเนาะนั่งนี่ก็ได้โอ้ยอยู่น้ำนองหมาตั้งสามสิบสี่สิบปี อืม อยู่อยู่จนมองตากันก็ฮู้เรื่องแล้วเนาะ <laughs> อยู่แต่เราบอกบ่ได้ <laughs> ค่ะ พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะเพิ่นให้มาตลอดพระอาจารย์เพิ่นเมตตาเพิ่นให้นางมาตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นสูตร อ่าร่วมของอันหลายสำนักเด้อค่ะบ่แม่นสูตรของนางเด้อ สูตรของนางก็พิจารณาให้ดีค่ะ เพราะว่าสูตรของนางจังได๋ก็มีเฮอยู่แล้วแต่ว่ามันนั่ง หลายสูตรแล้วตั้งแต่ดวงวาสนาเฮา เนาะค่ะเนาะว่าสิไปเข้าสูตรใด ว่าสิไปเข้าสูตรใดเนาะพี่น้องเนาะ บุญพาวาสนานำส่ง สมยง <laughs> เพิ่นก็บอกว่าสูสูตรอันไอ้หาตัวเฮ็ดสูตรเฮ็ดสองตัวนำเด้อแม่ว่าซั่น ลูกก็ถูกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดอยู่จังนี้เพิ่นว่าน่ะ คุณแม่เพิ่นมักแต่สามตัวบัดนี้คันสามตัวเข้าแล้วสองตัวก็เข้านะ อืม อันนี้สามตัวบ่เข้าแต่มันมาเข้า สามตัวบ่เข้าแต่เข้าสองตัวนี่ก็ตั้งห้าหกสูตรเนี่ยค่ะ ลองดู ห้าหกสูตรเดี๋ยวแม่เอาสาดำเอาลง โอ้ยเนาะ หนึ่งสอง อืม สามสี่ห้าพุ่นโอ้ย บ่เอาละเนาะบ่เอาเฮา โอ้ยของอาจารย์ สิงห์เหล่าขาวคือว่าสิส่งมาให้ก็บ่เห็นส่งเนาะมื้อนี้เนาะ เนี่ยค่ะพระเอก อาจารย์พลกทมค่ะ เข้าติดหกงวดนะคะเข้าติดหกงวดเลยค่ะ เลขอาจารย์พลกทมเนี่ย แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นของช่องอื่นนะถ้าเข้าเข้าเจ้าเดียวเนี่ยเข้าหกงวดติดดังระเบิดระเบ้อเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าช่องของสาวดำขนาดเข้าสามตัวก็เข้านะสองตัวบนสองตัวล่างเข้านี่แต่ไม่มีไม่มี เอฟ ซี อ่าเข้ามามาดูมาตามนะคะ อ่ายอดวิวก็ร้อยหนึ่งสองร้อยสามร้อย สองร้อยสามร้อยวิวค่ะ อ่า ที่สาวดำทำทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าสาวดำได้ตังค์นะไม่ได้ตังค์นะ เพราะว่าได้ไม่ถึงร้อยเหรียญ ค่ะ ได้ไม่ถึงร้อยเหรียญก็ไม่ได้ตังค์นะคะเพราะว่าสาวดำก็รู้แล้วว่ามันเป็นกับดวงของเราคนเราไม่มีดวงขึ้นดวงลงเนาะ บ่ว่าผู้ใดล่ะนั่งก็เคยดวงขึ้นแล้วก็ดวงลง เอฟ ซี ทุกคนคือกันค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดอาชีพหยังคอยเกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นคนนี่ มียามดวงลงยามดวงขึ้นทุกคนค่ะ อ่าคันยามดวงขึ้นเฮ็ดหยังก็ดีหมดขนาดดวงขึ้นนะหวยบ่เข้านะแต่คนเบิ่งเป็นแสนแสนวิวอ่ะ อ่า ยี่สิบสำนักเข้าสองสำนักจังซี่หรือเข้าสำนักเดียวจังซี่ ก็ตามอ่ะสำนักที่บ่เข้าเพิ่นเพิ่นไปเอาอีกก็ตามเป็นแสนวิวคือกันนั่นล่ะยามดวงเพิ่นขึ้นเฮาก็เคยดวงขึ้นคือกันเนาะบ่ว่าเพิ่นว่าเฮาเนาะ มันมันเป็นกันทุกคนค่ะ เราทุกคนเป็นเป็นหมดค่ะเป็นคือกันหมดค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังก็ตาม บ่บ่เกี่ยวกับอาชีพค่ะเกี่ยวกับว่าชีวิตของมนุษย์นี่เกิดมานั่นมันสิมีดวงขึ้นดวงลงทุกผู้ทุกคนค่ะ ทุกผู้ทุกคนทุกนาม อ่า บ่ว่าสิเป็นไผบ่ว่าสิเป็นนางเป็นพี่น้องทุกผู้ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดค่ะ อันยามดวงดีซื้อตัวใดก็ถูก ซื้อทิ่มๆไปจั่งซั้นล่ะถูก อันยามดวงผู้ดวงบ่ดีนี่มีเงินเป็นสิบล้านก็ตาม ทุ่มลงไป ยาวเป็นหางว่าว บ่ถูกค่ะ อืมนี่นางเว้านี่เป็นคนเว้าตรงๆเนาะของอาจารย์พลนี่หกงวดแล้วเด้ค่ะที่เข้าหกงวดติดเลย นี่ถ้าเข้างวดนี้อีกเป็นเป็นเจ็ดงวดเลยป่านนี้ถ้าเป็นช่องอื่นน่ะดังคักอาจารย์พลนี่ อ่า มี เอฟ ซี ส่งเงินให้พุ่นแล้ว อันนี้ บ่มีฮอดคนถามหาเพิ่นยังวะ บ่มีฮอดคนถามหาอาจารย์พลเลย อ่า คนเขามาเบิ่งก็บ่มาบ่มีค่ะ มีคลิปละร้อยสองร้อยติอันนั้นก็เลยเว้าเว้าให้พี่น้อง เอฟ ซี ทราบเนาะอันนี้ช่องดำมหาเสน่ห์ channel นางสิอ่านางสิบ่ลงอีกเด้อหลังจากวันนี้นางก็สิบ่ลงอีกค่ะเพราะว่ามันสามช่องนะมันมันไอ้นางเมื่อยข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็บ่ได้เงินเนี่ยนางบ่ได้เงินเด้อค่ะบอกตามตรงเลยว่านางบ่ได้เงินจากช่องเพราะว่าบ่ฮอดร้อยเหรียญขนาดสามช่องเด้นี่นางก็เลยสิเซาช่องดำมหาเสน่ห์ channel เหลือช่อง สาวดำพารวย กับเย็นจิตพรทวีคอมโบค่ะ ก็บ่แน่ต่อไปก็อาจสิปิดอีกช่องนึงก็เหลือไว้ช่องเดียวก็ได้ค่ะเพราะว่าเฮ็ดไปมันก็ ค่าโทรศัพท์นางนี่สามเครื่องนี่ พันพันกว่าก็เกือบ สองพัน น่ะ แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้เงินน่ะ <laughs> มันบ่ฮอดร้อยเหรียญนึงก็บ่ได้จักบาท <laughs> จ้ะ เฮ็ด สูตรหวยก็เข้า อาจารย์เพิ่นให้มาจังอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยก็เคยเข้าสามตัวผู้ใหญ่ใจเย็นก็เคยเข้าสามตัวเคยเข้าติดสามงวดติดนางมีหลักฐานหมดละค่ะแต่บ่มีคนเบิ่งบ่มีคนตามบ่มีคนถาม เหลือโตนเหลือโตนผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรให้วันนี้นางลองมาเฮ็ดสูตรเองสูตรของนางก็เข้า นะคะเนาะนางนางเป็นคนเว้าตรงๆเด้อพี่น้องเว้าอ้อมค้อมบ่เป็นเด้อนางนั่นเป็นคนเว้าชัดเจน เป็นคนนั่นบ่มีความลับค่ะบ่ไม่มีความลับไม่มีลับลมคมในค่ะเว้าตรงเป๊ะเว้าตรงไปตรงมาชัดแจ้งแดงแจ๋ค่ะ เว้าแล้วบ่ต้องถามซ้ำจังซี่นะ เพราะว่านางเว้าละเอียดนะ ว่าว่านางก็สิเซา ช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะเด้อ ออกงวดหลังออกจากออกงวดนี้แล้วนางก็สิเซาเลยค่ะเซาบ่บ่เฮ็ดต่อน่ะนะหมายถึงช่อง จ้ะ แล้วก็สิเหลือสองช่องแต่ว่าสองช่องก็ยังบ่ดีขึ้นก็ อาจสิเซาเฮ็ดไปอีกช่องก็ได้ค่ะอาจสิเหลือไว้เฉพาะเย็นจิตพอทวีคอมโบอันนั้นเป็นช่องเป็นช่องเพลงค่ะ เป็นช่องเพลง แต่ว่าก็เอาได้ตัวดีมากก็เอาลงช่อง เย็นจิตพอทวีคอมโบคือกัน ขอทุกท่านโชคดีจ้า นางมีหยังนางก็เว้าให้ฟังเนาะเว้าให้ฟังตรงๆนี่ล่ะพี่น้อง ขอทุกท่านโชคดีค่ะรัก เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ขอให้ถึกเด้อพี่น้องไอ้สามตัวขอให้ถึกเด้อ